ต่อมาข้อที่ 4 จงหาค่า d ที่ทำให้พาราโบลา y เท่ากับ 2x กำลัง2บวก 4x บวก d ลบ1สัมผัสกับแกน x พอเราเจอคำว่าสัมผัสกับแกน x เนี่ย เราก็ต้องนึกก่อน การที่มันสัมผัสหมายความว่ามันจะตัดแกน x แค่จุดเดียว เพราะว่าถ้ามันตัดแกน x 2 จุดเนี่ย มันก็ไม่ใช่สัมผัสแล้ว มันคือตัดแกน x โอเคนะ เราจะมีตรงนี้ที่จุดเดียว เราก็เลยได้ว่าคำว่าสัมผัสแกน x เนี่ย หมายความว่าจะตัดกับแกน x ที่จุดเดียว เพียงจุดเดียวคือที่ y เท่ากับ 0อันนี้เป็นสำคัญเลย เสร็จแล้วเราก็เลยแทนค่า y เท่ากับ 0 ลงไปในสมการที่โจทย์ให้มา เราจะได้เป็น 0 เท่ากับ 2x กำลัง2บวก 4x บวกด้วย d ลบ1แล้ววันนี้มันเป็นสมการกำลังสอง เราก็ต้องนึกถึง ถ้าเรามีสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c แล้วเท่ากับ 0 เมื่อไหร่คำตอบของสมการจะมีอยู่ 3 แบบ แบบแรกจะมี 2 คำตอบ เมื่อ b กำลังสองลบ 4ac มากกว่า 0 แบบที่ 2 จะมี 1 คำตอบ เมื่อ b กำลังสองลบ 4ac มีค่าเท่ากับ 0 และแบบสุดท้ายไม่มีคำตอบ เมื่อ b กำลังสองลบ 4ac มีค่าน้อยกว่า 0 อันนี้เป็นเรื่องสมการกำลังสอง ถ้าใครจำไม่ได้ต้องกลับไปทบทวนก่อน โอเคนะ ถ้าเรามี ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ 0 มันจะมีคำตอบได้อยู่ 3 กรณี กรณีแรกจะมีคำตอบ 2 คำตอบ เมื่อ b กำลังสองลบ 4ac มากกว่า 0 กรณีที่ 2 จะมีคำตอบเดียวเมื่อ b กำลังสองลบ 4ac เท่ากับ 0 และแบบสุดท้ายจะไม่มีคำตอบเมื่อ b กำลังสองลบ 4ac น้อยกว่า 0 ข้อนี้อยากให้ตัดแกน x จุดเดียว หมายความว่า x มี 1 คำตอบ เราก็เลยได้ว่ามันจะต้องใช้กรณี b กำลังสองลบ 4ac เท่ากับ 0 เราก็มองเทียบ เราจะเห็นว่า a มีค่าเป็น 2 b มีค่าเป็น 4 และ c มีค่าเป็น d ลบ1 เราก็เลยจะได้ว่า b กำลังสองก็คือ 4 กำลังสอง ลบ 4 คูณ a คือ 2 คูณ c คือ d ลบ 1 จะต้องเท่ากับ 0 เราก็จะได้เป็น 16 เท่ากับ 8 คูณด้วย d ลบ 1 ก็เลยได้ว่า 2 จะเท่ากับ d ลบ 1 ดังนั้น d ก็จะมีค่าเท่ากับ 3 ตรงกับข้อที่ 2 เป็นคำตอบ โอเคนะ ข้อนี้เราต้องตีความให้ได้ก่อนว่า สัมผัสแกน x เนี่ย หมายความว่ามันตัดแกน x ที่จุดเดียว โดยที่จุดที่มันตัดแกน x เนี่ย จะมีค่า y เป็น 0 พี่ก็เลยแทนค่า y เป็น 0 เข้าไปในสมการพาราโบลาที่เขาให้มา เราก็จะได้ออกมาว่า 0 เท่ากับ 2x กำลัง2บวก 4x บวกด้วย d ลบ 1 แล้วเราก็ดูต่อว่าการที่มันตัดแกน x จุดเดียว หมายความว่ามีคำตอบเพียง 1 คำตอบ เราก็เลยต้องไปนึกถึงเรื่องสมการกำลังสอง ถ้าเรามี ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ 0 เนี่ย มันจะมีคำตอบเดียวเมื่อ b กำลังสองลบ 4ac เท่ากับ 0 พี่ก็มองเทียบเราจะเห็นว่าค่า a เนี่ยมีค่าเป็น 2 ค่า b เนี่ยมีค่าเป็น 4 และค่า c มีค่าเป็น d ลบ 1 เราก็ได้เป็น 4 กำลังสองลบด้วย 4 คูณ 2 คูณ d ลบ 1 จะเท่ากับ 0 แล้วพี่ก็ย้ายข้างก้อนนี้ไปฝั่งขวาของสมการ จะได้เป็น 16 เท่ากับ 8 คูณ d ลบ 1 ก็คือ 2 เท่ากับ d ลบ 1 ดังนั้น d เดียวจะมีค่าเป็น 3 ก็จะตอบช้อย 2
กินแท่งนี้นะกัน โห สอนต่อก็ได้